เป็น เอฟ ซี ผมเฉยอะไรกันครับเนี่ย คลิปนี้น่าจะได้ลงนะ <laughs> เขาบอกว่าเขาอยากลง YouTube นะ ทั้งคุณ เอ ดี Candy แล้วก็ เอ ดี หยำยันก็เปิดรายการก่อน <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับสู่ChatkaChat Channel นะครับผม สำหรับถ้าเกิดใครอยากจะเจอผมนะฮะ สามารถมาได้เลยนะฮะ ที่เวลานี้นะ <laughs> เออแล้วผมเจอสองคนนี้นะ เป็น เอฟ ซี ผมเฉยนะสะกดชื่อผิดอีกต่างหาก <laughs> อะไรกันครับเนี่ย วันนี้ก็ได้อัดคลิปนะ ไม่รู้ว่าแมตช์นี้จะเป็นยังไงนะ เอาเป็นว่า จะเละหรือไม่เละนะ ก็ก็ลงแล้วกันนะ <laughs> ผมบอกผมถามเขาว่าเออผมขอเล่นตัวแปลกๆได้ไหมนะฮะเขาก็บอกว่าได้เล่นเลยเล่นเลย <laughs> ผมเล่นตัวนี้ครั้งแรก <laughs> ไม่เคยแตะเลยนะ <laughs> คือคือเคยเล่นในตะลุมบอลนะ แล้วตะลุมบอลกับโหมดธรรมดามันแตกต่างกันอยู่แล้วนะฮะ อะไรกันครับเนี่ย ฝั่งนู้นนะฮะ ก็ที่รู้ๆกันก็จะมี เอ ดี นะ ที่เล่นเป็นล็อกเก็ตอะคนนี้ก็ เอ ดี เหมือนกันนะ แต่ว่าฝั่งเรานี่ได้แกมบิดมานะ แกมบิดนี่น่าจะโกงจัดๆก็น่าจะน่าจะพอไหวอยู่นะ น่าจะสูสี แต่ว่าแบบนี้ผมไม่ได้มาเล่นนะ ผมมาอัดคลิปให้ให้คุณได้ลง YouTube ไง เออ นี่ผมแพ้มาประมาณห้าตาติดนะครับผมเล่นกรูดนะฮะ ก็พูดตรงๆตรงนี้นะกัน เออ จะอัดคลิปกรูดนะ ไม่เสร็จสักที เละจัดๆเละทุกแมตช์นะฮะ เล่น Sandman นะเป็นครั้งแรกนะ ไม่ต้องวิจารณ์การเล่นผมนะ ผมมาเป็นนักพากย์เฉยๆนะ ตอนนี้วิชั่นยิงไปแล้วนะ แล้วผมกำลังจะเข้าไป แล้วก็มีโล่กัปตันอเมริกาลอยมากลับดีกว่า พวกเขาบอกว่าเป็น เอฟ ซี ผมอะแสดงว่าพวกคุณอะพวกคุณนี่น่าจะมาดูคลิปผมตอนที่ผมลงแมตช์เจมจิแน่นอนนะ หรือว่าคลิปที่แล้วนั่นเอง ผมว่าใช่แน่ๆ คุณเจมจิที่โหดจัดๆนะฮะ ส่วนคอมเมนต์นะบางคอมเมนต์ผมไม่ได้ตอบนะฮะ รู้สึกว่าตอนนี้คอมเมนต์เยอะมากนะ ไม่ใช่เป็นเพราะว่าผมดังนะ แต่เป็นเพราะเป็นเพราะว่าลงคลิปคุณเจมจิไปนะ คือทุกคนรู้จักคุณเจมจินะ เออเขาเป็นอันดับหนึ่งเบอร์ต้นๆนะฮะ แล้วตอนนี้ <laughs> ฝั่งเราเรียบร้อย เอ ดี ทั้งคู่ <laughs> เอ ดี โดนเก็บคู่เลยอะไรกันครับเนี่ย เออ ยังไงปาดไปก่อนนะ แล้วค่อยทุบที่หลัง เออเยี่ยวแลนแมนครับ ยังไงครับ อย่างไรครับ อีกนิดเดียว โดนสตัน เรียบร้อย ไม่ ไม่อยากจะเข้าไปแลกนะฮะ กลัวจะไม่ กลัวจะสกอร์มันจะหนักกว่าเดิมนะฮะ โอเคครับวิชั่นเก็บร็อกเก็ตไปได้นะ เลนล่างเราน่าจะสบายสบายอยู่นะฮะ สำหรับใครที่อยากเล่น Sandman ไปลองเล่นกันเองนะ <laughs> ผมไม่สามารถอธิบายอะไรได้ รู้แค่ว่า skill มันเป็นยังไงนะฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจังหวะการเล่นแบบไหน มันจะทำให้ตัวนี้มันแบบได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะ ไปเดินเลยครับ โอเคครับพี่ รับทราบครับผม แล้วก็ตอนนี้เสียงแหบจัดๆเอาพี่ฮักโอ้จับทุ่มแล้วโอ้โหแล้วฝั่งนู้นมากันครบนะสไลด์หนีมาก่อนนะยังมี flicker เหลืออยู่นะฮะโอเคครับ ฮิวไปด้วยเรียบร้อยครับผมรอดเนี่ยกลับบ้านดีกว่า เฮ้ยยังบวกกันต่ออีกเหรอเอาใช่ไหมเนี่ยจะเอาโอ้โห กลับดีกว่านะฮะ แล้วคือคนที่ เจอผมแล้วผมเล่นกู๊ดอยู่นะอันนั้นคือผมพยายามเล่นให้ดีที่สุดแล้วฮะไม่ได้ตั้งใจโยนเกมแต่อย่างใดเนาะก็แพ้รัวๆนะต้องขอโทษด้วยนะฮะโอ้ยแกมบิดเรานะฮะ โหจะจัด double kill มาแล้วนะฮะ โอ้ลืมปิดเสียง อ่าพี่แคปตันอเมริกา อะไรกันครับอะไรกันครับโอ้โหเรียบร้อยฮะกัปตันอเมริกา flicker มาเอาแกมบิดนะแล้ววิชั่นเรานะฮะจะรอดหรือเปล่านะเออพี่พี่ฮักนะเลือดเหลือนิดเดียวเองนะหืมอยากซัดเลยอยากซัดสักหมัดนะฮะ เอาแล้วกัปตันอเมริกามาเปิดเสือนะฮะแล้วยังไงครับพี่วิชั่นน่าจะมาช่วยนะน่าจะไหวอยู่นะฮะเนี่ยจะหมดแล้วจะหมดแล้วทุบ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  stun ไปครับเฮ้ยโอ้โหเฮล่ามานะโอ้พี่ฮักก็มานะไม่น่ารอดนะครับผมโอ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้โห นี่เขาไม่น่ารอด เรียบร้อยครับวิชั่นตายตามนะฮะ สามต่อหกจะไหวไหมครับเนี่ยฝั่งนู้นมีแบ็คไนท์นะเออเพิ่งเห็นเหมือนกันนะฮะ และโอ้โหกัปตันอเมริกานะมาป่วนป่าด้านล่างนะเราเคลียร์ creep จุดนี้แล้วเราจะไปช่วยนะฮะเราเตรียมตัวฮะ ulti มาแล้วนะฮะโอเคครับ ulti โอ้โหใช้ยากจัดเอา แล้วอะไรกันครับเนี่ยอยู่ใกล้แค่นี้จะ ulti ทำไมวะเนี่ยเอาแล้วพี่เพชรฆาตมาช่วยแล้วนะฮะเราก็จัดไปสิครับพี่ไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าโอ้โหเลือดเราจะหมดนะกดฮิวไปแล้วนะฮะพี่เพชรฆาต flicker หนีนะฮะส่วนเราไม่รอดนะ ก็ธรรมดาฮะเรามีเล่นพลาดกันบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกตินะฮะแต่ว่าถ้าพลาดหลายๆเกมก็ต้องพิจารณาตัวเองแบบผมนะฮะ ผมจะไม่แตะกูดแล้วนะตอนแรกจะลงคลิปกูด ผมว่าผมไม่ได้ลงคลิปกูดแน่นอน เอาแล้วกัปตันอเมริกาจะมากันหรือเปล่าอย่างไรครับอย่างไรบวกหรือเปล่า โอ้โหโดนตอดนิดตอดหน่อยนะฮะแต่ละคน เอาละฮะพีวิชั่นกับไอรอนแมนนะฮะ บุกไปตรงกลางนะแนวหน้านะรอรอ ulti นะฮะไม่นะฮะไม่มีการบวกกันเกิดขึ้นนะฮะ โอ้คลิปนี้ผมยังไม่ได้บวกเลยนี่ว่า ตอนนี้ยังไม่ได้บวกเลยอะ อะไรกันครับเนี่ยเอาแล้ว ulti เออตรงไหนดีตรงไหนดีมัวแต่เล็งนะฮะ <laughs> คุณแคนดี้นะคุณแคนดี้นี่แบบ เอฟ ซี เยอะจัดๆนะเท่าที่ผมอ่านคอมเมนต์นะก็คือแก๊งนี้ โหดจริงๆนะฮะแล้วคู่นี้ก็คือเจอกันบ่อยจัดๆอะไรกันครับเนี่ย แล้วคือเขาอันดับสิบนะฮะไม่ใช่น้อยๆนะฮะอันดับสิบนี่ เรียกว่าติด top สิบเลยนะฮะต้องขยันเล่นนะฮะซึ่งผมยังขยันไม่เท่าเขานะแค่เล่นดึกเฉยๆนะฮะของนี่ผมออกไม่เป็นนะเพิ่งจะได้เกาะไฟเจ็ดนาทีอะไรกันครับเนี่ย แล้วอย่างไรครับซัดไปก่อนนะเพื่อที่จะเอา stun นะเอา stun ไม่โดนนะกด ulti ไปนะจะโดนสองตัวหรือเปล่าไม่โดนนะโดนพี่ฮักคนเดียวนะฮะแล้วเพื่อนเรานะเกือบตายไปนะฮะแล้วอย่างไรครับพี่ม้าจะมาบวกไหมฮะเออเพื่อนรวมตัวกันแล้วนะฮะฝั่งนู้นยังไงครับไม่น่าจะมีการบวกกันเกิดขึ้นนะฮะตอนนี้สกอร์นะสกอร์เราตามอยู่สามแต้มนะเท่าเดิมนะฮะก็คือเรียกได้ว่าตอนนี้ยังเป็นแค่สูสีนะฮะแค่สกอร์ตามนิดหน่อยนะแต่ว่าป้อมเรานี่ได้สามป้อมแรกนะฮะถือว่ากินห่างจัดๆนะฮะ แล้วจังหวะนี้นะมีบวกแล้วนะเราพยายามใช้ท่าสองนะถ้าปาดไม่โดนช่างมันนะครับผมคิดว่าใช้ stun น่าจะเอาให้โดนนะคุ้มค่าที่สุดนะเพื่อทำจังหวะให้เพื่อนนะ อ่าตรงกลางจะมีบวกหรือเปล่านะแต่ว่า carry เรานะอยู่ด้านล่างทั้งคู่เลยนะฮะสงสัยนะ carry มาเรียบร้อยแล้วครับผมเตรียมตัว ulti เปิดนะฮะซึ่งมันเล็งยากมากๆอุ้ยจะโดนไหมโดนสองตัวก็ยังดีนะฮะโดนเฮรากับกัปตันอเมริกาไปนะฮะแล้วก็ปาดท่าหนึ่งแล้วก็ stun ฮะโดนสองตัวโอ้โหสวยงามมากๆชมตัวเองนะไม่ได้ชมใครนะโอ้โห เราเก็บฮักได้เฉยนะฮะแล้วฝั่งเรานะโอ้โหวิชั่น triple เค โอ ไปนะยังซินจัดๆนะฮะฝั่งนู้นตายไปห้าตัวเลยนะฮะก็แรกกับเราคนเดียวนะคุ้มนะฮะโอ้โหเราคุณ เอ ดี Candy นี้ ได้ตัวที่เรียกว่าถนัดจัดๆแล้วทำไมเขาไม่แบนแกมบิดกันนะฮะคือผมเจอเขาที่ไรนะเขาเล่นแกมบิดทุกทีแล้วแล้วก็แบบโหดจัดๆนะเอ้ยผม เอฟ ซี นะฮะผมบอกไปก่อนนะฮะผม เอฟ ซี พวกคุณนะฮะ คุณแค่ติดตามผมใน YouTube นะแต่แต่ผมมาติดตามพวกคุณนะอยู่ในใจผมเลยนะฮะ แล้วพี่วิชันนะฮะเราโดนไล่นะสงสัยจะต้องไปช่วยนะฮะแล้วอย่างไรฮะพี่วิชันเลือดจะครึ่งหลอดนะจะหมดแล้วนะฮะฮิวไปครับผม stun นะฮะโอเคฮะรอดฮะ ถือว่าดีฮะถือว่าดีฮะพี่วิชันยังรอดอยู่นะฮะ และพี่แกมบิดเข้าไปแล้วนะฮะโอ้โหสามต่อหนึ่งนะฮะเตรียมตัว ulti ดีกว่านะฮะ เออใช้ยากเหลือเกินนะฮะ ulti ตัวนี้ แล้ว stun โดนใครโอ้โดนพี่หักไปนะฮะแล้วพี่แย่มแย่นะฮะจะโดนหรือเปล่านะฮะโอ้พี่ไอรอนแมนนะเข้ามาฉีดแล้วนะฮะสงสัย จะไม่มีการปะทะนะ สงสัยจะต้องถอยนะอ่าเฮล่าเหมือนจะเอาฮะจัดสักหมัดแล้วฮะเอาปะครับเอาปะครับอย่างไรครับอย่างไร <laughs> ถอยก่อนนะฮะ เอ่อพี่แคป แคปนะฮะกัปตันอเมริกาสงสัยจะเอานะ stun ขัดจังหวะไว้นะฮะและดูเหมือนว่าอ่าพี่ไปคาดมาช่วยแล้วฮะเรายังมี flicker หนีอยู่นะฮะเออรอไว้รอไว้รอซื้อนะฮะเรียบร้อยฮะ พี่กัปตันอเมริกาจะรอดหรือเปล่า เรียบร้อยครับหมายถึงทีมเราเรียบร้อยอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหตายเฉยแต่ว่าตอนนี้นะสกอร์เรานำนะฮะสิบสามต่อสิบสองนะก็ป้อมนะป้อมกลางป้อมล่างนะโหเรียกได้ว่าได้เปรียบสุดๆนะฮะ เอาแล้วฮะแล้วดูเหมือนเขาจะเห็นวิชั่นนะเรา แล้วเขาก็ตีเซอร์เทอร์อยู่นะฮะเขาเล็งวิชั่นเรานะฮะ เออเรายืนแนวหน้าให้พี่วิชั่นยิงเลยฮะยิงพี่ฮักก่อนเลยฮะเอ่อ ulti ครับ ulti เอาตรงกลางเนี่ยนะครับเผื่อ ขัดจังหวะโอ้โหเขาเก็บเซอร์เทอร์ไปได้นะฮะเรียบร้อยนะครับผมแต่เขาตายไปนะฮะแล้วอย่างไรครับโอ้โห double เค โอ ไปแล้วสู้ขาดใจครับผมเรียบร้อยครับเขาตายห้าอีกแล้วนะฮะจังหวะนี้ผมกลับบ้านก่อนนะเลือดเหลือสองร้อยนะฮะ เพราะว่ายังไม่มีเข็มขัดเขียวนะลำบากจัดๆนะ เออ เขารวมตัวกันนะน่าจะจบได้นะกลับบ้านทำไมกันเนี่ยผมก็ไม่ได้เข้าเฟรมดิ อะไรกันครับเนี่ย เกมไวจัดๆโอ้โห ไม่ได้ร่วมเฟรมอะไรกันครับเนี่ยแล้วแบบนี้ผมจะมีคลิปไหมครับเนี่ย เอาไว้ครั้งหน้าเจอกันนะฮะวันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะฮะเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ